นะคะไม่เป็นไร เรามีไลฟ์นะคะ เข้าไปได้ที่ไลฟ์ของทาง Facebook NaRaYa ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เรียกว่าเป็น สามสิบห้า ปีแห่งการเดินทางของ NaRaYa ที่ยาวไกลมาก แล้วก็ถือว่านี่เป็นคอลเลกชันพิเศษนั่นคือ NaRaYa X Butterbear เป็นการเฉลิมฉลองครบ สามสิบห้า ปีของเราด้วยขออนุญาตทักทายแฟนๆเอ่อที่กำลังรับชมผ่านช่องทางไลฟ์ด้วยนะคะ So 大家好，我叫 Praew. It's such an honor for me to be welcoming each and every of you to one and only Butterbear event that it's called um, Our First Date Crafted by Heart right here at ICONSIAM. My name is Praew Hasaya. โอเค วันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นการเฉลิมฉลอง สามสิบห้า ปี เชื่อว่าหลายคนรู้จัก NaRaYa อยู่แล้วกับการเดินทางกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของผ้าไทยเท่านั้น แต่ว่า NaRaYa รู้จักไปทั่วโลกถึงงานฝีมือของคนไทยว่าคนไทยเนี่ยเรามีฝีมือในการทำกระเป๋าผ้านะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นลายผ้าพิเศษที่ทำมาเพื่อเฉลิมฉลอง สามสิบห้า ปี แล้วก็โอกาสพิเศษของ NaRaYa X Butterbear ครั้งนี้เท่านั้น ขอพูดถึง teaser นิดนึง teaser วันแรกที่ปล่อยมาหมีเป็นไงบ้างคะ น่ารักไหมคะ อยากได้ทุกอัน ต่อเน็ตเพิ่ม เตรียมกด แล้วพอ วี ที อาร์ ออกมา รู้สึกถ้าเราจะไม่อยู่วันที่หนึ่งเนาะ วี ที อาร์ ออกมาจริงคราวนี้ก็คือแตกแตนใช่ไหมคะ แต่ว่าเห็นจากทุกท่านคนนี้ก็คือแตกแตนกดทันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยได้ใช้อวดได้ใช้โชว์น้องเนยอย่างแน่นอนนะคะ น้องเนยตั้งใจมาก แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะบอกว่ามันมีภารกิจที่น้องเนยเขาทำไม่สำเร็จใน วี ที อาร์ แต่เดี๋ยวเขาจะมาทำสำเร็จหรือเปล่าในวันนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะจีบหนุ่มสำเร็จหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ต้องฟ้องลุงสรยุทธ์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็มารอรอดูกันนะคะ ไอเทมของคอลเลกชันนี้หลากหลายมากเลย มีทั้งหัวกระท้อน ขอโทษพวงกุญแจขอโทษแล้วแพลวมีทั้งพวงกุญแจนะคะ ไม่ใช่หัวกระท้อนนะคะ แล้วก็มีbackpack แบบใบนี้ มีทั้ง tote bag มีทั้งเป็น Exclusive Set ใบใหญ่ อุ๊ย ตุ๊กตาตัวนี้ keychain อันนี้ต้อง Exclusive Set ถึงจะมี แล้วก็มีเป็นแบบว่าสะพายข้าง เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นใบเล็กใบใหญ่นะคะ เป็น cross body ใบจิ๋วหรือว่าเป็น cross body ใบเล็ก ทุกท่านในที่นี้คือไม่ต้อง insert ภาพเลยมีครบเลยนะคะ เยี่ยมยอดมาก น่ารักมาก แต่ว่าเราน่าจะใจฟูได้มากกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวผู้บริหารจะมาบอกเล่าความพิเศษ แล้วก็ทักทายมัมหมีแล้วก็พ่อหมีด้วยตัวเองเลยนะคะ งั้นโอกาสนี้ค่ะ ใจฟูได้มากขึ้นเลยนะคะปรบมือดังๆนะคะทุกคน ต้อนรับเลยค่ะ คุณพศิน ลทุรัตน์รองประธานกรรมการบริหารบริษัท NaRaYa อินเตอร์เทรดจำกัดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ เอ่อหมามีพ่อหมีสอ ทุกคนนะครับ ผมก็พอสอแบบพระสินนะครับ นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่รวมสื่อมวลชน แล้วก็เอ่อผู้ชมที่อยู่ที่ไลฟ์ผ่านทางไลฟ์NaRaYa ของเราที่มามีเกียรติที่เกียรติเรามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ค่อนข้างตื่นเต้น เพราะว่า power หมามีพ่อหมีทุกคนแรงมาก
เต็มที่มาก
ช่วง ตั้งแต่วันที่หนึ่งผมเองก็เข้าไปนั่งดูคอมเมนต์เองเหมือนกันนะครับ พยายามคุยกับทีมไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่เนาะแต่ว่าหวังว่าทุกคนก็ได้รับความสนุกได้รับความได้รับ energy ที่ทางทีมเราแล้วก็ทางทีมของ Butterbear เนี่ยได้ใส่เข้าไปเพื่อที่จะทำคอลเลกชันนี้ให้เกิดสำเร็จ แล้วก็หวังว่าทุกคนได้ enjoy นะครับ วันนี้ก็เห็นหลายๆคนก็ถือมาโชว์กันด้วย ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องออกมาเห็นน้องน่าจะดีใจก็นั่งนั่งเงียบกันไปสุดๆ นะครับยังไงก็วันนี้ก็เออเออขอต้อนรับสำหรับงาน First Date ของเรานะครับ แล้วก็เออถ้าเกิดมีอะไรเออขัดข้องหรือไม่ไม่ไม่ได้ ราบรื่นในทางด้านออนไลน์หรือการตอบสนองทุกอย่างเนี่ยก็ต้องในฐานะเจ้าของแบรนด์ตัวแทนแบรนด์ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แต่หวังว่าเดี๋ยววันนี้เรามา enjoy ด้วยกันนะครับมีกิจกรรมให้เล่นกันเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยครับขอบคุณครับ
น่ารักนะคะปรบมือให้พอสอค่ะ ชอบคำนี้มากเลยอ่ะพี่สาวเนื้อคุณพระสินนะคะ คุณพระสินยังอยู่กับเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับ